ยินดีต้อนรับทั้งสองทีมอีกครั้งครับ เชิญครับ ในงานหนักของ Armando หน่อยฮะมีเจอของแข็งเลยครับ เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ เป็นทางด้าน Armando เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นครับ ระวังกันด้วยครับด้านหลังไม่เข้านะ เป็นกันสั้นครับ เป็นทางด้าน BQ ครับกลับมาของเกมครับ มองแล้วให้ครับมาทางซ้ายครับ แหม่ยังไงครับแล้วตัดลูกนี้ครับติดบล็อกครับ แต่ต้นเกมครับลองเทิร์นก่อนเลยครับ BQ ครับ สนุกแน่ครับคู่นี้ครับ เอาละ Armando สวนกลับมาขวาแล้วจิกลูกนี้แม่พี่ก๊อฟครับความสบายครับ เตะออกมาเลยครับ ยังไงครับ แล้วก็ไปเตะมุมครับ เอาละเป็นลูกเตะมุมของทางด้าน BQ ครับ มาดูจังหวะนี้ครับ โยนมาทางซ้าย คือหลังมาก่อนครับมองแล้วยังไม่ให้ครับเปลี่ยนมาทางขวาครับ ขนาดเส้นมาปาดเข้ามาลูกนี้ครับแม่ ล้นออกหลังไปเลยครับ
เหรอฮะใครลืมโทรศัพท์ไว้ข้างสนามบอลนะฮะมาติดต่อรับได้ที่ทีมงานนะฮะ ขอบคุณมากฮะแชมป์ต่อเลยฮะ
เอาละครับ ไปเปิดเกมขึ้นมาลูกนี้สั้นไปครับ ยังดักไม่ได้ครับ BQ เหมือนตัวผู้เล่นหลักๆยังมาไม่ครบนะครับ BQ ครับ ระวังกันด้วยครับนี่เนครับ แล้วเป็นเนมาครับ แต่ทำไมมาช้าครับแม่ ตั้งเกมมาใหม่ครับ BQ ครับก็ไม่รีบครับ เวลาผ่านไปแค่3 นาทีเองครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ ทุ่มสั้นๆมาครับเมโด แม่จะตอกลูกต้นครับ แล้วลองยิงลูกนี้ครับติดบล็อกครับแล้วซ้ำอีกทีครับปัดได้ครับยังไงครับ โอ้ แม่มาเป็นชุดๆเลยครับ มองเราให้อีกแล้วครับแม่ลูกนี้แรงเกินไปครับ เอาละครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูเบนโดครับ ยกมา ยังได้อยู่ครับ แต่ลูกนี้ลั่นไปแล้วโดนตัดได้เลยครับไปแล้วครับทางขวาครับ แล้วยังไงให้มาโอ้ลูกนี้เข้าชาร์จไม่ถึงครับแม่น่าเสียดายจริงๆครับ โอกาสค่อนข้างเยอะครับ BQ ครับช่วงต้นเกมครับ ไปเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับ ตัดได้ครับ เอครับเปลี่ยนมาทางซ้ายครับ หมายเลข6เป็นทางนั้นขวัญนะครับแม่ เอาละเป็นลูกทุ่มของ BQ ครับ ขวัญครับทุ่มเข้ามา เปลี่ยนมาทางขวาครับแม่ลูกนี้แรงเกินไปครับจะให้ทางกราฟครับ ให้ทางด้านนัดครับขออภัยครับ ลูกทุ่มของอาร์เมโดครับ แม่อาร์เมโดก็ยังต่อเกมกันไม่ค่อยติดเลย ยังพัวพันกันอยู่กลางสนามแล้วก็ไปเสียบอลกันง่ายๆครับเอาอีกแล้วครับ BQ ครับ ชุดนี้แม่ไม่ได้ครับ ผู้รักษาประตูคว้างบอลออกมาเลยครับ เอครับ ขึ้นมาผู้รักษาประตูเลยครับพี่ก๊อฟครับ ยกมายาวๆถึงด้วยแล้วหม่งตั้งมา ไม่มีใครครับ เอครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายมองแล้ว จ่ายเข้ากลางมาสวยเลยครับคนเดียว มองแล้วให้ครับนี่ ยกมาลูกนี้โอ้โหแม่พี่ก๊อฟเช็คแล้วครับ ข้ามคานออกไปครับ จ่ายเข้ากลางมาฮะ ตั้งกันใหม่เลยครับ BQ ครับ มองแล้วให้ แม่เป็นการเซตบอลกันอย่างที่สวยเลยครับ อาเบนโดครับ มองแล้วยกมาถึงด้วยแล้วจับลูกนี้โอ้โห ยังช่วยกันไว้ได้ดีครับ แม่ เกือบไปเหมือนกันครับ BQ ครับ ยังมีตัวซ้อนครับแผงหลังของด้าน BQ ครับ เอาละเป็นลูกทุ่มของ BQ ครับ ยกยาวๆมา มองมาแม่ยังไงครับ นี่ ขวัญครับ จ่ายมาทางซ้ายทันไหมยังได้อยู่ครับ แล้วก็ไปลูกเตะมุมของทางด้าน BQ ครับ อาเบนโดครับเตะทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ออกข้างไปเลยครับเป็นลูกทุ่มของ BQ อีกครั้งหนึ่งฮะ แม่สนุกครับเกมวันนี้ครับ จากกลางมา ติดครับยังได้ครับ เอาละนี่มาแล้วครับ คืนแล้วไปลูกดีแม่ บอลมันไปแล้วครับแต่ตัวมันไม่ไปครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ ขวานนะ จ่ายเข้ากลางมา อัดดีดมาแล้วไอ้ โอ้เอ้ายังไงโอ้โห แม่ผู้สาประตูครับรับนิ่มเลยฮะ ยกมา อะไรเรียกขวัญ เรียกสองคนครับ ไม่ไปไหนนะ จ่ายมาทางขวาครับ แล้วยังไงแม่ไม่ได้ยิงครับเกือบไปฮะ ยัดลูกนี้ชนเสาครับเลยยังไงครับ ยัง ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเอาแล้วบีคิวอีกชุดหนึ่ง แล้วยิงติดบล็อกครับโอ้โห แม่โดน นวดนานแล้วนะฮะทางด้านอเมนโดครับต้องระวังครับ แล้วอีกทีหนึ่ง ไม่เข้าครับโอ้โห จังหวะนี้โล่งๆแล้วครับ เตะบอลเกมขึ้นมายังดักได้ครับทางด้านบีคิวครับแม่ลูกโยนยาวของทางด้านอเมนโดวันนี้ครับ ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ครับ มาอีกชุดแล้วยัดลูกนี้ติดผู้รักษาประตูครับแม่ ยังได้อยู่ครับบีคิว แหวกขวามา เอาละอาเมโด เจมครับให้มาทางซ้ายระวังกันด้วยครับแล้วดีดต่อเจ้าเน่เน่เน่ยังไง แม่แล้วยังได้เตะมุมกับทางด้านอาเมโดฮะ จ่ายมาสั้นๆแล้วยิงลูกนี้ยังไงครับยังได้แต่มุมอยู่ฮะทางด้านอาเมโดครับ เวลาในสนามตอนนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วครับสำหรับ เกมในเวลาเล็กครับ ก็ยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ ตักมาให้ขวานลูกนี้เอาบอลลงสวยครับแล้วก็แฮนด์บอลจ้า เล่นเร็วมาเลยครับบอลอยู่ที่นี่ แบงค์ให้เน่ เน่ โอ้โหแม่จะให้เจ้าแบงค์ครับโดนตัดแล้วสวนเลยครับ แหวกแหวกแล้ว1-2มาแม่ยังมีตัวซ้อนครับทางด้านอเมโดครับ ทางด้านตอมครับ ป้อมแม่ขออภัยฮะ ยัดอีกทีก็ติดครับโอ้โห แม่สัก ใส่สักยันมาครับเหนียวจริงๆ เป็นลูกทุ่มของบีคิว ยิงอีกทีโอ้โห ลูกนี้กระเดาเลยครับแม่น้ำใจ ขวาสังหารเข้าไปเฉยเลย เอาละขึ้นนำแล้วครับทางด้าน BQ ครับ1-0ครับ เอาใหม่ครับเวลาเหลืออีกเยอะครับทางด้านอเมนโดครับเอาใจช่วยครับ ปั่นมาลูกนี้แม่รับสบายครับ เอาบอลเร็วมาเลยครับ เอาละครับเมนโดครับแหมให้มาลูกนี้เบาไปหน่อยฮะ ตั้งกันใหม่เลยครับ BQ ครับ เป็นสั้นๆครับเอ๊ะ ก็ยังเป็นทางด้าน BQ ครับพอเกมอยู่ครับ ดีดมาซ้ายขวัญมองแล้วให้จับแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแม่ลุ้นแฮตทริกด้วยครับเจ้าตัวครับ แม่ทางด้านเจ้าเอ็มครับลุ้นแฮตทริกด้วยครับ2-0แล้วครับ ได้แล้วเบนได้แล้ว
นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ดอนครับ รถติดนะ รถติดครับแต่ตัวเองนั่งเรือมาครับ เอาแล้วครับ ลูกเตะมุมครับเป็นงานยากของอาร์เมนโดแล้ววันนี้ครับแม่โดนนำหา2-0ครับเวลาในสนามตอนนี้เหลือ6 นาทีเศษครับไม่รวมทดเจ็บครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบนะ ดีเข้ากลางมา เปลี่ยนมาทางขวาครับนัดครับ ให้มาก็ติดครับ แล้วยิงเลยแม่ลูกนี้ครับข้ามคานครับเกือบไปฮะ เป็นลูกตั้งแต่จากประตูของอาร์เมนโดครับ ออกบอลมายาวๆจะให้บิ๊กไม่ได้ครับเก็บไม่ได้ครับทางด้านบีคิว เปลี่ยนมานั้นครับเปลี่ยนมาให้จ่ายเข้ากลางมาครับ72กลางเนี่ย แล้วให้ลูกนี้เอ็ม คืนขวัญแล้วแปรลูกนี้ชนเสาครับโอ้โห แม่มาเป็นชุดเลยครับ ลงมาให้เอ็มครับผมตั้งมาโล่ครับ แม่ลูกนี้แรงไปหน่อยฮะ คุณเข้ามาให้บิ๊ก บิ๊กคนเดียวแหวกสองมาสวยเลยเข้าในมา แม่โดนลุมพัวพันไปหมดครับ โล่ฮะ อย่าเป็นลูกทุ่มของ BQ ครับ ยังไงฮะ แม่ ยังได้ทุ่มอยู่ฮะ BQ ตั้งใหม่เลยครับ ยัดลูกนี้ก็ข้ามคานครับยังได้แต่มุมด้วยครับ แม่ฉลบเล็กน้อยฮะ ไอ้มุมฮะ ปล่อยแล้ว เอ็ม จับลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหยิงมันทีเดียวเลยครับ แม่สะดุ้งนะ เป็นสั้นนะโอ้ ยัดอีกทีก็ติดครับ โอ้โหวันนี้ครับทางด้านอาเมนโดจะต้านไว้ได้ไหมครับ ตั้งใหม่เลยครับ BQ นี่ครับ มองแล้วยิงลูกนี้ก็ข้ามคานนะ เป็นลูกตั้งแต่จากประตูของอาเมนโดครับเปิดมาเอาละถึงด้วยครับเน ดีดมาทางขวานะ ยังได้ครับ รอครับโอ้โหจังหวะนี้เกือบไปครับ BQ ครับ แม่จังหวะสวยของเจ้า BQ นี่อันตรายครับ ออกมาเร็วมาเลยครับ ไปแล้วครับคนเดียวครับ แต่มาทางขวานัด เหยียบมาแล้วยิงผ่านข้อมาลูกนี้ไม่มีใครครับ แม่มันกึ่งยิงกึ่งผ่านครับ เวลาในสนามตอนนี้ครับเหลือ2 นาทีครับ แม่ไปทางด้าน PQ ครับยังนำอยู่2-0ครับแล้วจ่ายผิดแล้วครับอย่างนี้เอ็มต้อง โอ้โห จังหวะนี้ยิงไม่เข้าเฉยเลยครับเอ็มครับเจ้าตัวเสียดายเองเลยครับ
ฮัลโหล ทำงานอยู่สนามบอล
เอาละ
ทำงาน ทำไม
ไปบอลเกมขึ้นมาใหม่ครับอาเมนโด
บ่ายโมงอะ
แม่เอาบอลลงสวยครับ PQ ครับเจ้าเอครับขวัญครับขออภัยครับเอ็ม
บ่ายโมงโทรไปบอกเขาแล้ว ลูกลูกอยู่ไหนเนี่ย
จีมาโล ไปได้ครับ
ได้ ได้ใบมาเดี๋ยวมาไปที่นี่อีกทีหนึ่ง ไป ที่โรงพยาบาลกรุงธนเอ้ยโรงพยาบาลใหญ่อีกทีหนึ่ง โรงพยาบาล เออ ที่นี่ให้แล้วที่เนี่ยที่คลินิกให้มาแล้ว แล้วก็จะทำเดี๋ยววันจันทร์ว่าจะไปทำเรื่องย้ายลูกมาไว้ที่นี่ด้วย ไม่ไปคลินิกแล้วเหี้ย
ให้มาขวัญ
มันจะบอกมันว่ามัน
เล่นกันอยู่2 คนครับ
เออ
แล้วก็ยังได้ด้วยครับเอ็มคืนมา เกียบ
ตื่นไม่ได้ตื่นสายรู้
แม่ลูกนี้ ไม่ดีแล้วครับทางด้านอาเมนโดลงมากันเต็มเลยครับ
ไปทำงานก็ไม่ไหวก็เลยลาเลยครึ่งวัน ง่วงง่วงง่วง
ขวัญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำงานก่อนแค่นี้
เอ็ม เรียบร้อยครับเจ้าตัวแฮตทริกไปเฉยเลยครับแม่
เออ
เหนื่อยแน่ๆครับอาเมนโดครึ่งหลังครับต้องมีการแก้เกมหน่อยครับ ยิงมาลูกนี้ก็ติดเซฟครับ เวลาในสนามตอนนี้จะหมดลงแล้วครับ
All right, yo, 1 2 1 2. Yeah. <laughs> This is what I love and can't stop loving. Get
เอาครับ
parties from 9 till 7 in the morning.
ฟรีคิกครับ
I live for the music, rolling blunts, feeling high, getting loaded,
ช่วงท้ายเกมแล้วครับ ของทางด้านอาเมนโดครับ มาสักลูกหนึ่งครับ
texting chicks La Land, spending all my money on dope and extreme high price tickets. But in the end, it's all worth it.
แม่จ่ายมาก็ไม่ดีครับ
Fuck regular life. Fuck a 9 to 5 job.
ทุ่มเร็วมาเลยครับ
Taught to enjoy every moment, every hour, every minute. That's what I do on Fridays and Saturdays.
ขวัญ
Why should I take life so seriously? I just want to do whatever I like to do, be it far from reality, because I can't stand society.
แหวกมา แต่เพื่อติดครับก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับ เชิญผู้เล่น